ไปแล้วครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้โห โอ้โห ทิ้งเทปเมื่อกี้ทิ้งเทปเลยนะครับไม่ใช่อะไรครับกลัวปลายสายขาดนะครับ งัดนะครับดูคันครับดูคันครับ ดูคันครับดูคันครับเอา ดูครับดู action คันครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับนานะครับ สวัสดีนานะสายตกทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมจะตกเป็นเอ่อ balance ลอยนะครับ balance ลอย เพราะว่าข้างล่างจะมีขี้เลนเยอะนะขี้รั่วเยอะนะครับ ตกเป็น balance ลอยนะฮะ ตรงนี้เป็นระยะสามหกเนาะ แล้วกัน ก็ในบ่อที่บ้านพี่พัชนะครับ ก็จะมีที่ตกสวายปลานิลนะครับ <coughs> แล้วก็จระเม็ดนะฮะปลาดุกนะครับ แล้วก็ปลาตะเพียนนะครับผม แล้วก็ปลาช่อนก็มีนะ เป็นระยะสามหกเนาะ ดูจากอ่าระยะแล้วก็น่าจะโอเคอยู่นะคุณผู้ชม อันนี้ผมเพิ่งจะแกะซองออกมาดูเลยนะ ไปดู action กันดีกว่านะครับ <coughs> คุณก็จะใช้เป็น ทุ่นลอยนะครับ ของจอมโจรเหมือนเดิม ทุ่นลอยแล้วก็จะรูด stopper ลงมาเลย ลอยประมาณนี้นะ ใช้ระยะห่างประมาณสักอ่าความลึกอยู่ที่น่าจะประมาณสัก หกสิบถึงแปดสิบเซนนะครับคุณผู้ชม จะใช้ประมาณแค่นั้นนะ เพราะว่าน้ำนี้ไม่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 ลึกมากนะครับ เนื่องจากอ่า อี พี ก่อนหน้านี้ผมมาตกก็น้ำอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบเซนเหมือนเดิมนะครับ ผมจะอ่อยลงไปสักหน่อยหนึ่งนะฮะ อ่าเราตกเป็นรอยนะครับ เราไม่ต้องไป ตั้งระดับน้ำนะครับ ใช้ทุ่นลอยเลยนะครับ เงียบกริบเลยครับคุณผู้ชม แต่จะเย็นไป
เนี่ย
อืม โดนครับโดนครับคุณผู้ชมโดนครับโดนครับ โดนครับโอ้โห วิ่งครับโอ้โหปลานิลครับปลานิลครับ ห้าเฮดครับดูคันครับห้าเฮดครับ ห้าเฮดครับอ่า เฮดครับอืมลงทั้งคันครับดีครับ คันสวยครับ
นึกว่าจะไม่มี
<laughs> พี่พัดจะช่วยลุ้นนะครับ <laughs> คิดว่าจะไม่มีปลานะ <laughs> พัดมาช่วยลุ้นนะครับนี่ครับอุ้ย นี่ฮะนี่ฮะ ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งมานะ มีเวลาแค่สองชั่วโมงนะครับสองชั่วโมง มาลุ้นกันดูนะ เดี๋ยวผมจะใช้เบ็ดว่าว ตกลอยอยู่แถวๆนี้นะ เผื่อจะได้ มันๆหน่อยนะ ไปแล้วครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
ปนิน
ไปแล้วครับโอ้โห โอ้โห โอ้โห ทิ้ง safe เมื่อกี้ทิ้ง safe เลยนะครับไม่ใช่อะไรครับกลัวปลายสายขาดนะครับ งัดเลยครับดูคันครับดูคันครับ ดูคันครับดูคันครับเอา ดูครับดู action คันครับคุณผู้ชมครับ มาครับมาครับ มาครับมาครับ อ่า โอ้อันนี้ถือว่าไซส์ไซส์สวยครับเจ็ดแปดขีดครับเป็น
เราเท่ากันทั้งนั้นเลยนะ
ไซส์รุ่นเดียวกันเลยเนาะ
อ่า มันขึ้นเป็นบางวันบางวันก็ได้ได้ปลานิลบางวันก็ได้ปลาอื่น
นี่ครับนะฮะ ที่เนี่ยนะ
อ่า จระเข้แต่ส่วนมากจะบ่อยกว่านี้ไม่เห็นได้
อืม ไม่เข้าเลยนะวันนี้
เออ
ถ้าจระเข้จะวิ่งน่าดูเลยแหละ
ปกติมันชอบนะ ใครเอาเบ็ดมันตกนี่มันจะกินก่อนเลยอ่ะ
มันจะวิ่งกัดเบ็ดเขาอะ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
ได้ได้ได้
ไปแล้วครับ ปลาอะไรครับ
วิ่งเร็วด้วย
งัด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 ครับงัดครับเอาครับเทสคันเราต้องงัดครับ งัดขึ้นไป ปลานิลปลานิล
อันนี้มีแต่เป็นปลานิลขายดี
ปลานิลปลานิล เป็นปลารับแขกมาแล้วครับ
บอกแล้วมีแต่ตัวใหญ่ ใหญ่มากๆยังไม่ขึ้น
อืม มันมีใหญ่สุดแค่ไหนครับพี่
สองโลอ่ะ
อู้
ใหญ่กว่าที่ปลาเผาที่มันปิ้งอ่ะ
โอ้ย
เท่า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 นี่เท่าจระเม็ด
อืม
แต่จระเม็ดมันจะใหญ่กว่าอยู่
ทำไมผมไม่เจอเนาะไซส์สองโล
ปักสายยังเจอเลยตรงอยู่ตึงแล้ว
อุ้ยอุ้ย อุ้ยปลาดึงปลาดึง นี่ครับคุณผู้ชม นี่ครับ
ไซส์กำลังกิน
ใช่ เอาไว้ทอดกินไหม
เอาไว้ตัวก็ได้
ตัวนี้อ้วนหน่อย
แล้วแต่ตัวไหนก็ได้
ตัวนี้อ้วนหน่อยเอาใส่ถังเลยไหม เอาผ้าจับผ้าเลยจับผ้าเลยอ่าจับผ้า
แค่นี้ก็ที่เย็น ผ่านไปเป็น
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
สามสี่ทุ่ม
อุ้ย ปล่อยไปแล้วปล่อยไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอุ้ยตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับตัวนี้วิ่งครับ
ได้ได้ อะไรอ่ะ
ไม่รู้ปลาอะไรครับ ไม่รู้ปลาอะไรครับอุ้ย โอ้โหหลุดโอ้โห
อุ้ยขาดกระดูกแน่เนาะ
ไม่ปลาดุกกับยี่สกอะครับ
อืม
โอ้ย หลุดครับคุณผู้ชมหลุด
มันหลุด แสดงมันอมทุ่นเนาะ
มันยังกินไม่ลึกไง
มันกินทุ่นเข้าไปป่ะ
โอ้ยจะเอาตัวขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้ชมนั่นหน่อย น่าจะเป็นยี่สกนะวิ่งอย่างเงี้ย ถ้าปลาดุกอะมันจะ มันจะสายหัว
อืม
มันจะหัวมันจะสายไปสายมา โอ้ยไปแล้ว สวนครับ สวนครับคุณผู้ชมสวนครับ ปลานิลครับอันนี้ปลานิล ขึ้นเร็วขนาดนี้ <laughs> อุ้ยหลุดอีกแล้ว
อุ้ย เอ้ยทำไมมันหลุดบ่อยจัง
อะไรวะ ไอ้เจ็ดเท่ <laughs> โอ้ย
แสดงมันเริ่มขึ้นเลยนะปลา
ผมชวนพวกตาปักพวกไอ้เนี่ยมาทำ ตกปลาทำอะไรกินกันที่นี่ ไปแล้วครับคุณผู้ชม ไปอีกแล้วครับไปอีกแล้วครับ ไปอีกแล้วครับ
ได้แล้วได้แล้ว โอ้ยเอกเหรอ
โอ้โหใช่
มันก็มากันบ่อย
อืมปลานิลครับปลานิล แบบชวนมาทำ ถ่ายคลิปลงช่องกันง่ายๆแบบมาแจมๆกันร่วมสนุกกันเนี้ย
อืม หรืออาจจะพันหลักไม้นะตัวมัน เหมือนกับปลามันพัน
ไปแล้วครับไปแล้ว ไปแล้ว
อาจจะขอย้ายหลุด
ปลาอะไรครับปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับแบบนี้ ปลาอะไรครับ ปลานิลครับ
แปลกมีแต่ปลานิลเยอะ
โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ดูดีก็อ้วนดี อีกไหมพี่ เดี๋ยว
ไม่เอาเราแบบนี้เจ็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนขึ้นนะครับเดี๋ยวตอนขึ้น
ประมาณ
เดี๋ยวตอนขึ้นค่อยค่อยแบ่งละ
อืม
แยก
ถ้าเอาไว้ผมก็เอาไว้ให้เขากินนั่นแหละตรงนั้น
ครับ
ตรงถ่าย เอาเลยโอนมาก่อน
สวน สวนครับสวนครับ สวนครับโอ้โห ปลานิลหรือเปล่าครับ
น่าจะบันนินแหละ
ปลานิลครับ ปลานิลครับ โอ้โหวิ่งวิ่ง โอ้ยเอาเอาสปาชิงหลิวทำชิงหลิวปลาตื่นหมดเลย โอ้โหอันนี้ไซส์ไซส์เริ่มใหญ่นะจากข้างในนู้นนะ
อ่าอยู่ใต้นู่นนะ
อ่า
ตัวเข้มๆนั่นเลย
โดนครับ โดนครับ โดนครับ
ตรงนี้มันกินเร็วดีละ
กินเร็วครับปลามันเข้าแล้วนะ
มันออกมาจากโพรงแล้ว
ใช่ครับมันออกมาจากในใต้ถุน โอ้โห สู้น่าดู ครับ หลิวเงียบกริบ ไปแล้ว ปลาอะไรดี ปลานิลอีกแล้ว โอ้จะวิ่งเหมือนกัน ปลานิลแต่วิ่งครับคุณผู้ชมครับ เอาหลิวมาเทสครับแต่หลิวสู้สปิวไม่ได้ครับคุณผู้ชม โอ้โหกินลึกเลยครับตัวนี้โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลย
เอาไปปิ้งขายหน้าบ้านเลย
ตัวนี้ตัวนี้โลกว่านะ
เคยเจอตัวหนึ่งหัวใหญ่กว่านี้ เอามีดฟันแข็งโป๊กเลย
โอ้โห ใช้มีดฟันเลยเหรอ
ไม่เวลาไปทำอ่ะ
โอ้
แข็งมากเลยมันแสดงมันแก่ เนาะ
ครับ
สิ่งนี้ยังไม่ดูไม่ค่อยเก๊ะ
นี่ครับคุณผู้ชมดูไซส์ครับ มือผมนี่เล็กไปเลยนะครับดูดิครับ โอ้สุดยอด สุดยอดสุดยอด นี่ โอ้โหขาด
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอดเดี๋ยวอด
ขาดขาปาก เด็ดขาดเลย ใจเย็นๆนี่ครับคุณผู้ชม นี่ครับ ใช้ดี ไม้สุดท้ายครับตัวนี้
เอาแบบนี้แบบนี้ถ้าแบบนี้ผมเขียนได้วันเยอะเลยอ่ะ
โดนครับคุณผู้ชมโอ้โหโดนครับ ปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับเฮ้ย ปลาดุกหรือเปล่าครับโอ้ย
บ้าอะไร
ปลานิลเหมือนเดิมครับ เห็นเห็นท้องขาวๆคิดว่าปลาดุกครับเมื่อกี้ โอ้โห
กระดูกหัวมันจะขึ้นมาเลย
ปิดคลิปครับปิดแมตช์ครับ โอ้ยอย่าเข้าปลาอย่าเข้าปลา อย่าเข้าปลา นี่พันห้าเฮดนะครับ
ถ้าเป็นปลาดุกอะเมื่อกี้ตอนที่ดึงมันกระโดดขึ้นมาน้ำแล้ว
ใช่ฮะ
มันกระโดด
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้โห สุดแขนครับปวดแขนเลย มันเบ็ดมันอยู่สองตัว นี่ครับคุณผู้ชม นี่ครับนี่ครับไม่กล้าจับเลยครับเดี๋ยวมันสะบัดทิ่มอีกครับ ครับคุณผู้ชมครับก็ จบคลิปลงแล้วนะครับสำหรับคัน ห้า เอช นะครับ สามจุดหก นะครับผม ผมจะไปแคปหน้าเพจนะครับแล้วก็แปะเข้าไปในลิงก์วิดีโอให้นะครับผม ก็ ราคาไม่แพงนะครับรวมค่าส่งสามร้อยห้าสิบบาทเองนะครับคุณผู้ชม ถือว่า สำหรับการใช้งานก็โอเคอยู่นะครับ ก็ พอลิคันก็คือให้ตัวดีนะฮะก็เหมาะเหมาะกับเฮดนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคครับ กลางๆดีฮะถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ กับคันสปาร์ตันนะครับคันสปาร์ตัน แล้วก็รอกอาชิโน่นะครับเบอร์พันเหมือนเดิมนะครับผม ก็ยังทำหน้าที่ได้ดีเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ตีคะแนนห่างคันชิงหลิวไปได้ หลายแต้มเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ต้องขอบคุณพี่พัฒน์พรเทวานะครับ
อืม
ที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับผม แล้วก็ อนุญาตให้ผมเข้ามาตก ใช้สถานที่ในหลาย ๆ คลิปเลยนะครับผม ก็ยังไงฝากคุณผู้ชมนะครับ ติดตามช่องจอมโจร ฟิชชิ่ง ออนทัวร์ของผมไปด้วยนะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กด subscribe ให้ผมด้วยนะ แล้วก็ฝาก นะนะนะครับ ติดตามผลงานของพี่พัฒน์พรเทวาไว้ด้วยนะฮะแล้วก็ของผมด้วยนะครับ ผมจอมโจร ฟิชชิ่ง ออนทัวร์นะครับ ก็ ติดตามข่าวสารของผมนะครับ เรื่องผลงานละครผมได้ทาง Facebook นะครับ วัฒนวัฒน์นะครับ ผมหรือทางเพจ ของผมก็คือจอมโจร ฟิชชิ่ง ออนทัวร์นั่นเองนะผมยังไงก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงต้องลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม พบกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ ไปครับ
หน้าตาเหมือนโจรแต่อ่อนโยนจริงใจ หากินกันไปไม่เคยคิดร้ายใคร หาปูหาปลากลางนาเรื่อยไป อยากให้รู้ไว้ ฉันจอมโจรฟิชชิ่ง หาปูหาปลากลางนาเรื่อยไป อยากให้รู้ไว้ ฉันจอมโจรฟิชชิ่ง จอมโจรฟิชชิ่งยะฮู